ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับว่า ออกไปหน้าพี่น้องคลิปนี้ นะครับ ขี่มอไซค์ออกไปหน้า ได้ยินข่าว งัวอ้ายเขยเป็นคลอดลูกบ่สำบายก็เลยออกมาเบิ่งนะครับเนาะ งัว คลอดลูกแล้ว บ่สำบายว่าซั่น เอา ออกไปส่องเบิ่งงัวหน่อย งัวหน่อยกับแม่มันกับแม่งัวเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้ ขี่มอไซค์พี่น้อง หลุมก็หลาย มอไซค์ครับ ออกไปตรง ไป ดูใจอ้ายเขย นะครับ งัวเพิ่นบ่สำบายว่าซั่นก็เลยโอ้ยเป็นจั่งใด ไปถามข่าวถามข่าวนะครับพี่น้อง ถามข่าวถามข่าวเพิ่นเบิ่งก่อน เป็นจั่งใดงัว โอ้ยหมวกหลุด หมวกเหี่ยพี่น้อง เอาใกล้ฮอดนาเพิ่นแล้วพี่น้องเข้ามาในนาแล้วนาอ้ายเขยแล้วบัดนี้ มาถามข่าวเพิ่น เสียลูกสาวเพิ่น เนาะ โอ้ จอดพี่น้องเบิ่งพุ่นคอกงัวเพิ่น จอดจอดจอดก่อนบัดนี้พี่น้อง มาฮอดแล้ว ลงรถกันพี่น้องไปถามข่าวถามข่าวกัน แล้วเกี่ยวหญ้ามา เป็นไหนเนาะ นั่นแหละลูกสาวคือว่า
สวัสดีครับพี่น้อง
บ่สำบายลูกสาวเด้ เบิ่งงัวนั่นพี่น้อง พุ่นน่ะลูกๆเพิ่น ลูกเพิ่นก็ หลาย ตัว เดี๋ยวไปเบิ่ง ตัวแรกเกิด พี่น้อง แรกเกิด แต่ว่าแม่เพิ่นก็ บ่มีแรงแม่เพิ่นก็ได้จากไป เอา เบิ่งลูกๆเพิ่นพี่น้อง พุ่นน่ะเห็นหญ้าก็สอนหญ้า ลูกเพิ่นหลาย มันละมา เยี่ยมชมฟาร์มงัวเพิ่น มาถามข่าวถามข่าว ลูกสาวเพิ่น คลอดใหม่ คลอดใหม่แล้วก็ บ่สำบายว่าซั่น เป็นจั่งใดบุ ไสล่ะ ในคอกบ่
นอน
โอ้พี่พี่น้อง หลาก เต็มฟาร์มเลย พี่ เต็มฟาร์ม กินหญ้าหิวหญ้ายังไงเลย
ตัวไหนมาท่านเนี่ย
เขาไปได้บ่นี่เพิ่งบ่นี่
มาเลยเอามาเลย
โอ้ แปลกหน้าแน่มันก็สินั่นเนาะ เบิ่ง หลากหลายตัวพี่น้อง
คือที่ขาวทั้ง
เบิ่งลูกเพิ่นโอ้หลากหลาย
แม่มาย่างแล้วเดี๋ยวไปดู
เบิ่งว่าเบิ่งนี่ พี่น้องเนี่ยโอ้ยเนี่ยเขาจะคลอดออกมาเนี่ยก็กำพร้าแม่แล้ว แต่น่าสงสารหาเล็บตนคักเนี่ย
สามมือ
หาเล็บตนหลายสามคลอดสามวันเนาะสามมื้อพี่น้องเห็นไหม แม่เพิ่นก็ได้จากไป มึงเนี่ย เดี๋ยวยังไดเลี้ยงยังไดนมยังได
ให้กินนมอันนั้น
พี่น้องเนี่ย
กินนมอันอันนี้กินนมผง
ให้กินนมยังล่ะ โอ้ สมสมนมผงให้กินพี่น้อง
แมน
นี่แหละ
ไอ้ มื้อละแปดเทื่อ กินเทื่อละลิตร
น่า ได้ยินข่าว
กินเทื่อละลิตร
เราก็ได้ไอ้แสนก็เลยมาถามข่าวถามข่าว
เอา โชว์โชว์หุ่นนะลูกโชว์หุ่นนะ ลูกเกียร์เกียร์ตัวนอนไหล
มา นี่แหละถามข่าวมาดูใจไอ้เขย
มา
พี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งลูกเพิ่น
ลูกชายลูกชาย
อันนี้ลูกไส้
ยางโซ่ไว้ดูไว้
ลูกไส้สามมื้อพี่น้องสามมื้อแล้วกำพร้าแม่ มึงแน่ลูกตูนสัตว์บ่ สามมื้อกำพร้าแม่นี่โอ้ยเห็นไหมไอ้ตูนสัตว์เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย กำพร้าแม่แต่น้อย น่าสงสาร
เดี๋ยวน้ำกรดก็ตุ้ยก็ตุ้ยได้กินนม
มึงนะ นี่แหละ ที่แต่ก่อนคนเลี้ยงงัวพี่น้อง นี่ก็ถือว่าสูญเสียไป โอ้ นั่นคักอยู่แม่ แม่กวง อันนี้ลูกแม่กวง แม่กวงนี่ก็ได้จากไปแล้ว เนาะ แม่กวง
เหลือเหลือลูกมันอยู่ตัวนึง ตัวนึงเดี๋ยวนั้นก็ลูกมันตัวที่สาม
โอ้นี่ลูกแม่กวง
มันอยากมัน
ลูกแม่กวงแม่กวงจากไปแล้ว อันนี้เป็นน้อง นี่เป็นน้อง ออกมากอะ ได้มาถามข่าวถามข่าวอ้ายเขยสนุกพี่น้องเนี่ย น่าสงสาร กำพร้า กำพร้าแม่แต่น้อย นี่ชุ่ม แต่ละมื้อเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เลี้ยงงัวเฮ็ดขี้งัวขี้ควาย อ้ายเขยห้วยเม็กก็ได้ อ้ายแสนบ่ได้ออกมาโดนก็เลยออกมาถามข่าว ว่าโอ้ย ลูกสาวเพิ่นจากไปแล้ว <laughs> เนี่ย
ก็เอาลูก
เดี๋ยว ปิดเอา
ลูกไอ้ก็มั่วหน่อยก็ได้
กะ
ลูกไอ้ก็มั่วหน่อยเจ้าของไทยเอาตัวไหนไปแคปเอา
มาเบิ่งใจ มาเบิ่งใจอ้ายเขยครับคลิปนี้ก็ได้ ถามข่าวถามข่าวเบิ่งใจเพิ่นเพิ่นสูญเสียลูกสาวไป สูญเสียลูกสาว <laughs> ลูกสาว พี่น้อง ก็ ถามข่าวถามข่าวเบิ่งใจเพิ่น นะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ติดตามกดติดตามอ้ายแสน ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ อยู่ในฟาร์มงัว อ้ายเขยอยู่ตอนนี้นะครับเอา คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้ออ้ายแสนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ